แฟนคลับเดือดชี้ไม่เหมาะสม ละครจีนนำรูปโรเซ่ Blackpink ใช้เป็นเด็กเอ็น เรียกว่ากลายเป็นไวรัลโดนถล่มเละในชั่วข้ามคืนค่ะ กับละครดราม่าของทางฝั่งประเทศจีนเรื่อง Justice in the Dark ด้วยเหตุผลทางด้านจรรยาบรรณสื่อที่ใช้รูปของโรเซ่ Blackpink เข้ามาในฉากที่ไม่เหมาะสม งานนี้ทำเอาแฟนๆ รับไม่ได้อย่างแรงค่ะ ซึ่งสำหรับฉากที่เป็นดราม่าในเรื่อง Justice in the Dark เป็นฉากที่ผู้ชายสองคนกำลังเลือกหญิงสาว เพื่อทำการซื้อขายบริการทางเพศ แม้ว่าจะเป็นฉากเพียงเสี้ยววินาที แต่แฟนคลับของสาวโรเซ่ก็ยังจดจำความสวยของเธอได้ พร้อมทั้งยังโกรธอย่างมากที่ทางผู้จัดนั้นนำศิลปินที่รักมาจัดอยู่ในฐานะเด็กเอ็น แม้จะเป็นแค่ในละครก็ตามค่ะ และเหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวบลิงทั่วโลกเป็นอย่างมาก ต่อมาทางทีมงานจึงทำการลบฉากดังกล่าวออกไป แต่ก็ยังไม่มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการจากทีมงานผู้จัด และทางช่องแต่อย่างใดค่ะ และด้วยความเพิกเฉยของทางผู้บริหาร เป็นผลให้แฟนๆ ของวง Blackpink เริ่มลุกฮือพากันเทรนด์ They need to apologize และ #ProtectRose ขึ้นเทรนด์ Twitter บางคอมเมนต์กล่าวถึงการให้เกียรติผู้หญิง และต้องการคำขอโทษอย่างจริงใจ ล่าสุดทีมงานผู้จัดได้ออกหนังสือขอโทษอย่างเป็นทางการ และถูกโพสต์ลงในเวยป๋อเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ด้วยใจความว่าประกาศขอโทษ เราเป็นทีมงานฝ่ายศิลป์และการออกแบบสำหรับละครเรื่อง Justice in the Dark เนื่องจากความประมาทเลินเล่อของทีมงานของเรา เราจึงใช้รูปภาพของคุณพักเชยอง โรเซ่อย่างไม่ระมัดระวังในขณะถ่ายทำเพื่อใช้ในละคร การกระทำนี้ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของนางสาวพักแชยอง หรือโรเซ่ บริษัทของเราต้องขออภัยอย่างจริงใจต่อคุณพักแชยอง โรเซ่ ต่อผู้ที่ชื่นชอบคุณพักแชยอง ต่อบริษัทผู้ผลิต แพลตฟอร์มการออกอากาศ และผู้ชม หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว บริษัทผู้ผลิตและแพลตฟอร์มออกอากาศได้ลบสื่อที่เกี่ยวข้องทันที ซึ่งจากคำขอโทษนี้แฟนๆ ส่วนใหญ่เริ่มให้อภัย และยอมรับคำขอโทษ พร้อมกับหวังว่าในอนาคต ทางช่องจะให้ความเคารพต่อเพศหญิง และดาราหญิงคนอื่นๆ มากขึ้นด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ